ลองกันหน่อยนะคะแทนทิศจัดการทุกอย่างให้คุณเรียบร้อยละ้ะ

มันควรจะเป็นผมมันคุณมอนอยเป็นอะไรนะกเดีวัาน,น้องไหนก่นคอ มันยังไม่ออกะะอ,อีกเหรอคะหนังลูกคือเนทพาน้องไปฉีดยามาแล้วนะคะหมอบอกเป็นไข้นิดหน่อยไม่ต้องมม่ห่วงค่ะบใจนะลูกนะสวัสดีครับคุณเนทใช่ไหมครับ รถคุณเนตรโดนตัดสายเบรกนะครับรถจับม่เกิดจุดล้อได้ขาสารภาพว่าเป็นแก๊งเดียวพวกที่ตัดสายเบรกตอนนี้เรารู้ตัวผู้จ้างวานแล้วครับใครคะคุณทิพยธิดาครับขอตัวก่อนนะครับ คุณครับหยุดครับเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณหยุดก่อนขอเชิญตัวคุณไปสอบกับคำลงข้างในครับใช่ค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดมาไปคุยตรงข้าก่อนครับฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะเชิญครับอะไรกันคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนี่ปล่อยฉันนะเชิญครับเชิญครับปล่อยนะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะปล่อยนะครับปล่อยคุณมล คุณ่าเป็นอะไรนะคุณเป็นอะไรแล้วผอลูกจะอยู่อยังไงเป็นพ่อคะศาสสมนเป็นคนดีเขาต้องไม่เป็นอะไรคะ่ะภรรยาผมเป็นไงบ้า คนไข้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะต้องรอถามคุณหมอค่ะคุณหมอนุณหมอคุณหมอนลุกขึ้นมาสมองคนไข้กระทบกระเทือนมากนะครับตอนนี้หมอยังรับรองอะไรไม่ได้ต้องรอดูการก่อนนะครับว่าคนไข้เนี่ยจะตอบสนองกับการผ่าตัดได้ดีแค่ไหนขอตัวก่อนนะครับ มนมนมนอย่าทิ e ้งลูกกับผมไปนะคุณมอนมนอยู่ไหนลูกเฮ้ยมอนโทมนเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างลูกโมอนเนาะ เล็กเลยนะผูห้หญิงตัวเล็กๆหน้าตาดีทำไมถึงได้มีใจโหดร้ายขนาดเนี้หนูมวลเป็นคนดีพระตัวคุ้มครองหนูมวนค่ะ เธอจำได้ไหมเธอเคยบอกฉันว่าพอจะมีทางไหนไหมคะที่มันพอจะทำให้คุณแนยอมกลับบ้านได้บอกมันมาเถอะคะ่ะมันจะทำ ียวที่จะทำให้ฉันยอมรับปากเธอก็คือเธอต้องกลับไปพร้อมฉันได้ยินไหมซาซิมอนเธอต้องฟื้นขึ้นมาแล้วกลับไปอยู่กับคุณพ่อกับน้องกับทุกทุกคนในครอบครัวของเรา ฉันขอเธอแค่นี้เธอทำให้ฉันได้ไหมสัจมนเนยจอมรับคุณมลแล้วเหรอลูกในที่สุดก็มีวันนี้ สิมวนรักคุณพ่อมากกว่าชีวิตตัวเองเนยไม่รู้จะหาใครมาดูแลคุณพ,พ่อได้ดีกว่าน,นี้อีกแล้วค่ะเนยยอมแพ้หัวใจที่ยิ่งใหญของผู้หญิงคนนี้ค่ะ ุมนได้ยินไหมว่าเนธยอมรับคุณมนแล้วนะเนธยอมรับคุณมนแล้วครับเซซิมอนเธอต้องฟื้นขึ้นบานะกลับไปอยู่กับพวกเรานะเซซิมอน มคุณยอมรับแล้วใช่ไหมครับว่าคุณรักผมอะถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะมาไม่เล่า